ถ้าคุณรุกหนักเขาจะรักหรือเขาจะหนี ดูพลังงานคนคุยกันดีกว่าค่ะ ว่าเกิดว่าคุณนั้นเนี่ยรุกเต็มที่แล้วเขาจะเป็นยังไง ดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ แม้มันก็เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามานะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะไม่คว้าเอาไว้ได้อย่างไรล่ะคะ ตัวเขาเองนั้นเนี่ยนะก็เปิดโอกาสเปิดใจให้กับคุณนะคะ Energy นี้ถ้าเกิดคุณรุกหนักนั้นเนี่ยเขาจะนิ่งนะคะ เขาจะนิ่ง เขาจะยังไม่ action ใดๆหรอกนะคะ เก็บทรงอยู่ แล้วยังไงล่ะ <laughs> ในใจเริ่มหวั่นไหวค่ะ บอกเลยถ้าคุณรุกหนักนั้นเนี่ย ความรู้สึกภายนอกเขานิ่งนะคะ ดูทรง แต่ว่าข้างในนั้นเนี่ยเขาจะหวั่นไหวกับคุณมากเลยทีเดียวนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณรุกหนักแล้วแล้วก็นะคะ คนคนนี้นะเนี่ยจะไปไหนได้ล่ะคะ เขาก็อยู่ในเงื้อมือของคุณ อุ๊ย นะคะ ก็คือเขาก็จะอยู่ในกำมือของคุณในการที่ตัวเขาเองนั้นเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกดีกับคุณ รู้สึกหวั่นไหวกับคุณ